คนหนี เออ เมื่อตะกี้นะ คุณไม่เห็นร่างของผมใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมโดนขวิด กระเด็นขึ้นไปบนหลังคา แล้วผมก็ล่วงจากหลังคา ลงไปอยู่กันศาสตร์ อยู่ในรั้ว แล้วคุณก็วิ่งไปอีกทางหนึ่ง คุณจะเจอผมได้ยังไงล่ะ
<laughs> ไม่รู้
หืม หลบไปหน่อยหัวเถิกคุณบัง นี่เป็นไงถ่ายโดยผมเอง และนี่คุณเหมียวสวัสดเอา เดี๋ยว และอะไรอะเอ้ยอะไรอะเอา เอา ขา
คุณเหมียวเหงาคุณเห็นหน้าคนร้ายแล้วนะ
<laughs> นี่ ให้ เหลือจะเชื่อที่ผมโดนตัวอะไรแบบนี้อย่างนั้นเหรอ?